สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channal นะครับวันนี้อยู่กับผมโกกากปาวเซียนเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วกันนะครับก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยกันสำหรับ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับเว็บกีฬาออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายรวมไปถึงเกมกีฬาคาสิโนต่างๆด้วยแล้วกันนะครับระบบการเงินมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไม่มีประวัติการโกงมั่นใจได้กับ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับตอนนี้เรามีระบบฝากถอนหน้าเว็บอัตโนมัติเสร็จสิ้นภายใน สาม นาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันสำหรับ สำหรับสายกีฬา e-sport นะฮะตอนนี้เรามี เกมใหม่ๆให้เล่นเพียบเลยนะฮะเข้ามาติดตามกันได้นะครับสำหรับลิงก์เนี่ยโกจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้ คลิกลิงก์นี้เลยสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ เราไปดูฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวค่ำคืนนี้ที่จะจัดให้นะครับไปดูฟุตบอลนะครับอังกฤษคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ คู่ระหว่างนะครับลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะวันนี้น่าจะไปเตะสนามกลางนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เราไปดูสถิติการพบเจอกันมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สามนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลนะฮะเอาชนะอาร์เซนอลในหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันมาหนึ่งครั้งนะครับ ล่าสุดเป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่เอาชนะมาได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็เสมอมาหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูผลงานของลิเวอร์พูลสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับแชมป์นะครับ ห้านัดที่ผ่านมารวมทุกรายการแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับเป็นการ แพ้ให้กับ แอสตันวิลล่านะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะเป็นฝ่ายของอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับผมนะครับอาร์เซนอลนะครับ ล่าสุดอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะมิลตัน ดอนส์มาได้นะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมในบ้านของอาร์เซนอลก็นะครับยังไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับการทำทีมของ มิเกล อาร์เตต้านะครับเก็บชัยชนะทั้งหมดได้สี่นัดนะครับแล้วก็เสมอมาหนึ่งนะครับเป็นการเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมในบ้านนัดล่าสุดนี้ก็เอาชนะวัตฟอร์ดมาได้สามประตูต่อสองนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่เปิดเดทราคามาต่อครึ่งลูกนะครับ ก็ถือว่าชนะราคาต่อไปด้วยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ เรามาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการที่ผ่านมาแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับเป็นการพ่ายแพ้กับอาร์เซนอลนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากที่พ่ายแพ้กับอาร์เซนอล สองหนึ่ง นะครับผมก็เดินหน้าเก็บชัยชนะมารวดสามนัดนะครับล่าสุดเนี่ยมาเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ สองประตูต่อสองนะครับ สำหรับเกมไปเยือนนะครับห้านัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแพ้ไปสองนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับล่าสุดเสมอเกมอุ่นเครื่องกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก สองสอง นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะนิวคาสเซิลนะครับผมในเกมไปเยือนสามประตูต่อหนึ่งนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศสำหรับ ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ เรียกว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับลิเวอร์พูลก็แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมอาร์เซนอลก็แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยทั้งสองทีมก็จะส่งนักเตะตัวหลักๆลงทำการแข่งขันแน่นอนนะครับ นะ วันนี้ก็รอติดตามดูว่าวันนี้เนี่ยรูปแบบการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับวันนี้เป็นฝ่ายของลิเวอร์พูลที่เปิดเรทราคามาต่อครึ่งครบลูกนะครับ วันนี้ยังมองว่าภาษีของลิเวอร์พูลยังเหนือชั้นกว่าอาร์เซนอลนะครับนะ ครึ่งครบลูกนะครับต่อไปครึ่งครบลูกนะวันนี้นะ ดูคาดการณ์ตัวผู้เล่นแล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลดูจะเต็มสูบกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าส่งสามประสานอย่างเฟอร์มิโน่แล้วก็รวมไปถึงมาเน่แล้วก็ซาร่านะครับลงล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับซึ่งแตกต่างจากอาร์เซนอลที่พักโอบาเมยังนะครับผมที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ จะส่งเป็นเอ็นคีเทียนะฮะเอ็ดดี้เอ็นคีเทียลงมานะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับดูแล้วเนี่ยลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยจัดเต็มสูบด้วยกันทั้งนะแน่นอนนะสำหรับค่ำคืนนี้นะเทียบดูจากขุมกำลังเนี่ยลิเวอร์พูลยูเหนือก่อนแน่นอนนะครับวันนี้โกเลือกให้ไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผมต่อไปครึ่งครบลูกนะครับวันนี้นะครับถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับนะ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สวนกันมานะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนจนกว่าพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอให้โชคดีสำหรับหนึ่งตัวที่ให้ไปค่ำคืนนี้สวัสดีครับ